มาทำกล้วยบวชชีกันค่ะ เราซื้อกล้วยน้ำว้านะคะ มาแล้วก็จะมาแกะเอาเปลือกออก แกะเอาเปลือกออกก่อนนะคะ พอแกะเสร็จแล้วนะคะ เอาเปลือกออกแล้วเราก็จะตัดให้เป็นชิ้นค่ะ แล้วก็ลูกหนึ่งก็จะได้สี่ชิ้นนะคะ นำมาแช่ในน้ำปูนใสค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ก็จะใส่ใบเตยลงไปค่ะ น้ำออกเป็นสีเขียวๆนะคะ เขียวนิดนึงนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมของใบเตย แล้วก็จะเอาใบเตยนี่ออกก่อน เอาใบเตยออกนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาล น้ำตาลทรายนะคะ เกลือ ครึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลละลายดีแล้ว เราก็จะเอากล้วย ที่เราแช่ในน้ำปูนใสนี่ใส่ลงไปค่ะ สุดท้ายเลยเราก็จะใส่กะทินะคะ ใส่กะทิลงไปค่ะ รอให้น้ำเดือดนะคะ เราจะไม่ให้กะทิแตกมันนะคะ นี่ค่ะ น่าทานมากเลย พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ อร่อยมากเลยชิมแล้ว <laughs> นี่ค่ะ น้ำก็จะข้นๆนะคะ ความหวานเราก็ตัด เอาเกลือตัดนิดนึงนะคะ รสชาติก็จะออกมา อาพอดีกลมกล่อมค่ะ